สวัสดีครับเกมเมอร์ทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ตู้กาชาใหม่เข้านะครับ ก็เป็นตู้ของ alhaitham นะครับ แล้วก็ตู้ของเซียวนะครับ วันนี้เกนตั้งใจที่จะเปิดเซียวนะ แล้วก็เกนได้มีการทดลองเล่นนะครับในโหมดทดลองนะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากเล่น alhaitham หรือว่าเรียกพี่แต๋มนะครับ เรียกง่ายดี ก็สนใจอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเซียวเก้นหมดไม่เยอะแล้วก็ไม่หลุดเรทเก้นอาจจะมาเปิดพี่แต๋มก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเก้นจะเกลือหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ก็เหมือนเดิมนะเก้นจะพาทุกคนไปเสี่ยมเซียมซีก่อนนะครับ ไปที่อินาซึมะนะ แล้วก็วาร์ปไปที่ศาลเจ้านะครับ ไปหามิโกะนะครับ อยู่ทางขวามือของเรา นี่เลย แล้วก็กระบอกเซียมซีนะครับ แล้วก็กดเสี่ยงเซียมซีได้เลย แล้วก็ให้เราคุยกับมิโกะนะครับ แล้วก็รับใบเซียมซีมานะ อันแรกนะครับ ใส่ไม้เซียมซีของเราเข้าไป แล้วก็จะได้ใบเซียมซีมานะครับ อยู่ในกระเป๋าของเรานะ รู้สึกจะเป็นช่องนี้นะครับ อันนี้เลยนะ วันนี้นะครับ บอกว่าโชคดีนะครับ อ่า แล้วก็ไอเทมนำโชคของเก้นก็คือคริสตัลคอร์นะครับ ก็น่าจะเป็นผีเสื้อนะครับ อืม เดี๋ยวเราไปจับผีเสื้อกันเลยนะครับ ผีเสื้อเก้นจะวาไปที่หลีเย่แล้วกันนี่นะครับคริสตัลคอร์แล้วก็เดินเก็บผีเสื้อไปเลยนะครับ อ่า โอเคนะ ได้แล้วก็เราจะสุ่มกันเลยนะครับ ประวัตินะครับ ตอนนี้ล่าสุดน่าจะเปิดสกาลามุดนะครับ ห้า หก มีอยู่หกโรนะครับ อืม ไม่มีการันตีนะ เดี๋ยวเปิดเซียวก่อนนะครับ เป็นโลที่สิบหกนะครับได้เหยาเหยาโอ้ยตัวละครใหม่นะครับ ธาตุพืชนะ โลที่ยี่สิบหกนะครับ แคนเดสนะครับ เฮ้ย เกนยังไม่มีนะครับ ตัวละครนี้ โลที่สามสิบหกนะครับ ซินหยานนะครับ ซี หก แล้วนะของเกณฑ์ โลที่ สี่สิบหก ครับ เฮ้ย ทองเลย สามสิบหก เมื่อกี้นะครับ อันนี้ สามสิบเจ็ด ได้ยาวๆนะครับ สามสิบแปด สามสิบเก้า เซียวไม่หลุดเลทนะครับ เออ ก็ประหยัดมากๆเลยนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราข้ามไปเลยละกันเนาะ นี่นะครับ ได้มาใน สามสิบเก้า โลนะครับ สำหรับเซียวนะ เดี๋ยวเรามาเปิดเอาเฮเต็มต่อนะครับ หรือว่าพี่แต้มนั่นเอง ก็ถ้าหลุดเลทเก้นอาจจะข้ามไปเลยนะครับ อืม ก็เดี๋ยวเก้นจะต้องไปเปิดตู้อาวุธ เอ่อ ในครึ่งหลังต่อนะครับ ของโฮมาแล้วก็ธนูของเย่หลานนะครับ คือดีมากๆนะ เก้นก็รอเปิดตู้อาวุธอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มพี่แต้มกันเลยนะครับ เมื่อกี้มันกี่โลแล้วอะเก้นกดข้ามเซียวที่ สามสิบเก้า นะครับ ก็น่าจะประมาณ เจ็ด โลนะครับ อ่า เป็น สิบเจ็ด โล โอ้ยาวๆสองตัวเลยนะครับ ยี่สิบเจ็ด นะครับ โรที่ ยี่สิบเจ็ด ได้เป็นธนูนะครับ โรที่ สามสิบเจ็ด นะครับ เก้นไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโลมัน <laughs> ประมาณนี้หรือเปล่านะครับ อู้ยุนจินก็ยังไม่ ซี หก นะครับ โรที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเก้นนับผิดยังไงเดี๋ยวทำ หุ้ย มาแล้ว เดี๋ยวเก้นทำ เอ่อ เลขไว้ให้นะครับ เออ ก็ประมาณเท่าไหร่ละ ลืมนะครับ ดีใจจนลืมแล้วนะ อ่า เดี๋ยวมาดูว่าเก้นจะหลุดเรทหรือเปล่า คือนับไม่ได้นับแล้วนะครับตอนนี้ อุ้ย ยังไม่มานะครับ ตื่นเต้นมาก อุ้ย ดีลุกนะครับ โอเค หลุดเรทนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ตู้นี้ก็ถือว่ามาเร็วนะครับ อืม เก้นก็อาจจะเก็บการันตีไว้เลยนะ อาจจะไม่เปิดต่อนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปดูรีวิวแล้วพี่เขาโหดจริงๆเนี่ย เก้นอาจจะกลับมาเปิดนะครับ นี่เลย ก็ตามเป้านะครับ เราได้เซียวมาแล้วนะ เออ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปเปิดกาชานะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเก้นด้วยนะ แล้วก็ใครจะเปิดเซียวหรือว่าพี่แต้มนะครับ ก็ขอให้ไม่หลุดเรทนะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ